สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ เดี๋ยวมาชมกันแรกกันก่อนเลย คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า L3408 ค่ะ คันนี้ทางร้านเก็บงานเพิ่งเสร็จค่ะลูกค้า เก็บงานเพิ่งเสร็จสวยๆเลย คันนี้แม่ค้าแถมท่อลั่นให้ด้วยค่ะ ใส่ท่อลั่นไปเลย คูโบต้า L3408 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 ค่ะ เล่มเอกสารครบเลย มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ นี่ค่ะลูกค้าผานพวนค่ะ ก็จะมีรอยตำหนินิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ผ่านใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้า คันนี้แม่ค้าเก็บงานพร้อมเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งเลย แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะ 189,000 บาท พร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้า เก็บงานให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ยางใหม่ค่ะลูกค้ายางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ยางหน้าก็สวยค่ะ ยางหลังยิ่งสวยค่ะ แถมเบ็ด ถ่วงล้อคู่หลังไปหนึ่งคู่เลยค่ะคันนี้ คันนี้แม่ค้าเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งเลย ลูกค้าสนใจคูโบต้า L3408 คันนี้ค่ะ ก็โทรสอบถามแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเราและที่ขอนแก่นค่ะ เก็บงานเพิ่งเสร็จสวยๆสดๆเลย เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้เล่มเอกสารครบเลย คันที่2ยังอยู่นะคะ ลูกค้าคูโบต้า L3608 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 เล่มเอกสารครบค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานบุกตาช้างค่ะ 22x4F คันนี้ได้หลังคาใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็เก็บงานเสร็จแล้วค่ะ เหลือใส่กระจกค่ะ L3608 คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาท พร้อมเก็บงานให้สวยๆเลยค่ะ ลูกค้า เก็บงานให้พร้อมใช้งานเลย เครื่องเก็บปั๊มดีทุกคันค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีทุกคันค่ะที่ร้าน คันที่ 3 ค่ะ คันที่ 3ยังอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นคูโบต้า L3008 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพวนแล้วก็ เดี๋ยวแม่ค้าแถมคาดให้ด้วยค่ะ เพราะคาดมากับผานพวนค่ะ คันนี้รอเก็บงานค่ะลูกค้า แต่ว่าจะรถใช้งานได้ปกติค่ะ ใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยแม่ค้ารอเก็บงานภายนอกค่ะ ก็จะเก็บ สีให้ช่วงล่างให้ค่ะ แล้วก็ปาผูตรงใบผานนี่ค่ะให้ แล้วก็เก็บสีช่วงล่าง ค่ะ คันนี้ก็สวยค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เล่มเอกสารครบเลย L3008 ปี 53 คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ 245,000 บาทนี้ในราคานี้คือเก็บงานให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เก็บงานให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลย แม่ค้าเอาเบาะไปหุ้มหนังให้ใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่มาค่ะ ก็จะเสร็จเก็บสีพวกซุ้มล้อ คานล่างกับข้างใบดันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าไล่เก็บให้ แล้วก็สีผานสีท้ายนิดหน่อยค่ะ หรือว่าลูกค้าชอบสีเดิมๆก็ได้นะคะ ลูกค้า คันที่ 4 ค่ะ เป็นรุ่นค่ายยันม่าค่ะ เป็นยันม่า EF 393T เป็นยันม่า 39 แรงม้าค่ะ คันนี้แม่ค้าก็ได้รถบ้านเดิมๆมาค่ะ เล่มเอกสารครบเลย เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปลายปี 57 ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน CMT 22x5 ใบค่ะ คันนี้แม่ค้าเก็บแค่สีกระทะล้อนะคะ ลูกค้าเก็บแค่สีกระทะล้อค่ะ ก็ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์สภาพดีให้ใหม่เลย นอกนั้นสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ เบาะก็เดิมๆค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เครื่องแห้งดีมากค่ะ ลูกค้า 39 แรงคันนี้ด้วยค่ะ สีเครื่องเดิมๆเครื่องเดิมๆเลยค่ะ39 แรงคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็เล่มเอกสารครบเลย เดิมๆสวยๆค่ะ คันที่ 5 ค่ะ ที่ยังไม่ติดจองก็เป็นรุ่นคูโบต้า L3008 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 เป็นรถจดทะเบียนปลายปี 54 ค่ะ เป็นรุ่น L3008 30 แรงม้าค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานบุก 22x4E Heavy Part ค่ะ ของตาช้างเลย คันนี้แม่ค้าเก็บสีบางจุดค่ะลูกค้าเก็บสีล้อคานล่างกับข้างใบดันค่ะ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยคันนี้เช็คสภาพให้เรียบร้อยค่ะ30แรงคันนี้มาพร้อมเวทถ่วงล้อคู่หลัง1คู่ค่ะลูกค้าแม่ค้าแถมไปเลยเวทถ่วงล้อ1คู่ค่ะคู่หลัง สีน็อตเดิมๆค่ะแม่ค้าก็เก็บสีให้บางจุด เก็บสีให้ดูดีค่ะลูกค้าเก็บสีให้ดูดีบอกก็เดิมค่ะ ใช้งานน้อยค่ะคันนี้ แค่ 1,446 ชั่วโมงค่ะคันนี้30แรงม้า ยางสวย4เส้นค่ะ ค่ะลูกค้าสนใจรถไถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งานคันไหนก็โทรสอบถามรายละเอียดแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้าเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ ร้านก็อยู่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าติดปั๊มแก๊สค่ะ ถัดลงมาจากสี่แยกไฟแดงนี่ค่ะลูกค้าสี่แยกไฟแดง เหล่านาดีค่ะถัดลงมา100 เมตรร้านก็ จะอยู่ซ้ายมือติดปั๊มแก๊สค่ะสังเกตไม่ยากหรือว่าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกค่ะ add ไลน์แม่ค้าเลยที่เบอร์ 098-2601158 เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ยันม่า45แรงคันน้องก็ติดจองแล้วนะคะลูกค้าที่อุดรธานีมาจองเมื่อวานนี้ค่ะลูกค้า ก็รอเก็บงานส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ แม่ค้าก็มีสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้าเชื่อใจมั่นใจทางร้านค่ะโอนจองเลย โอนมัดจำเลยค่ะทางร้านก็เก็บงานให้แล้วก็ส่วนที่เหลือจ่ายสไลด์ปลายทางได้เลย ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการอัปเดตรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ